มาตรฐานแท้
วี เอส Joey channel แล้วบ่มาตรฐานนะไอ้ ฐานะยอดหนี้มันต่างกันคนหนึ่งบ่มีหนี้
ไม่ได้ยังรถ
อืมเรื่องกัน
อย่างเดียว
โอ้ยแซ่บดูแซ่บดู
มันบังคับให้
นอกรอบ
มันบังคับให้ไปรับของได้ มันจังจะได้กินของฟรีของมัน บังคับให้เขาเซ็นทรัลเห็นบ่เห็นบ่ ให้ให้ไปรับ โคตรฟรี
เกียร์ละ เรื่องที่เหลือไป
หมด จนบอกว่าผมได้ออกมาให้กินก็คือ
มันเป็นประกาศอีกแล้วรถเกียร์ ไปมือละหาเที่ยวอะไรหาเที่ยวอะไร
บ่ค่อยมีคนหลับหรอก
ก็เดี๋ยวยางไข่รอนเลย
ที่ในต้องตรงที่มีหลายก็มีแต่ข่าวต่อ
มีอันตราย
แล้วเขาจะส่ง
จากแม่แล้ว
หวานมัน ไปกินกินเนาะ ไปกินกินเนาะ
ก็ต้องนะแข็งมัน ก็ได้ยาก
อืมอืม มันใกล้
ก็จะเรียกเอา แยกไข่มันไม่ได้รวมกันเลย
แรกใส่แรกใส่เฮา แล้วเราบอก ติดไว้ แล้ว
แม่
โอ้กินน้ำหลายอิ่มว่ะ
อืม เสียบนอกกินผู้เดียว
อิ่มกินน้ำหลายโพด
ฮะ
กินน้ำหลายโพด
อันนี้ก็เป็นอะไรบ้านเดี๋ยวเอาแห้งมัน
ทุกวันนี้เขาบ้านเลยเหรอ กินน้ำก็สามแก้วเนาะ
อ้าย
เจ็ดสิบกว่าบาท
อ้ายอ้ายรู้จักกันชวนไปเล่นน้ำ
ไม่ใช่
โกธาพุ่นน่ะ อยู่ไสน้อซื้อเบียร์มาแหน่ก็เลยว่าโอ้ผมหัวแต่เลิกงานเลย ช่องไอช่องเพิ่นคนติดตามแปดแสนกว่า
เอาไว้บักแมงวัว
ฮองฮองฮองปง Channel
ฮะ แต่นั้นก็ไปแต่ก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวก็นั่งโต๊ะ
เพราะความความมัน นั่งอะไรกันเลยนะ เปิดเสียไปกี่มันที่ร้านนะมันเหมือนเอาโต๊ะไปว่างเลย
ไปกันรถไว้เห็นบ่
ว่ามันจอดรถทางเลย
โอ้พ่อใหญ่กินเบิดแล้วคือสิแซ่บแท้น้อสุกี้แห้ง
มันเอารถไปซ่อมร้านเดียวก็โตด้วยด้วย
หึ สี่หมื่นประมาณประมาณสี่หมื่นโลอะมันต้องเปลี่ยนนะครับ
เออ มันอยู่ปาโจอะไรแบบ เราเห็นอยู่อยู่ร้านเดียว
บ่เห็นพ่อใหญ่นั้นพ่อใหญ่นั้นหยุดบ่
เอายังว่าเราไปงานศพไปภูเขา
อ๋อเออมามามา
ยังว่าคือบ่เห็นมีไผลง เงินกองทุนช่วยเลย บ่เห็นมีไผโอนเงินไป
เออว่า
ยังว่า